สวัสดีครับนะครับผมจากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับพบกันกับคลิปนะครับประจำวันที่สอง นะครับผมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีสินค้าเข้ามานะครับผมที่จะรีวิวให้ลูกค้า เอฟ ซี ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นได้รับชมนะครับก่อนอื่นอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายนะครับผมติดต่อเข้ามาที่เบอร์ไลน์เลยนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับเบอร์นี้นะครับผมสายด่วนสายตรงเลยนะครับอ้าววันนี้นะครับเรามีสินค้าเข้ามานำเสนอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮอนนะครับ อ่าฮอนนาโนวานะครับฮอนนาโนวานะครับจะเป็นอ่าปากยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม เป็นปากมีเนียมนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับอ่าพร้อมปากนะครับพร้อมปากพร้อมตูดเลยนะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าคู่นี้ สองพัน นะครับจัดโปรเลยนะครับผมสำหรับวันที่อ่าสองกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับผมอ่าคู่ละ สองพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับผมคู่ละ สองพัน บาทพร้อมใช้งานนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับนาโนวานะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วพร้อมใช้งานนะครับอ่ะไปกันต่อที่ตู้ลำโพงนะครับจะเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับตู้สิบแปดนิ้วพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ชมนะครับอ่าหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับหน้ากว้างจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับผม แล้วก็ความสูงอยู่ห้าสิบหกนะครับ อ่าลึก เจ็ดสิบหกนะครับลึกเจ็ดสิบหกนะครับสูงห้าสิบหก ความ กว้างจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเซนนะครับเป็นตู้ W นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมดอกเลยนะครับผมดอกเดิมๆนะครับพร้อมดอกเลยนะครับดอกสิบแปดนิ้วนะครับเป็นตู้สิบแปดนิ้วใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นเลยนะครับผมหรือนะครับผมอาจะให้ส่งนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ไลน์นะครับเบอร์ไลน์เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่แล้วก็มีตู้ ออเดอร์หกนะครับนี่ตู้ออเดอร์หก สิบแปดนิ้วนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเข้ามาหนึ่งคู่นะครับออเดอร์หกพร้อมดอกสิบแปดนิ้วนะครับผมเข้ามาหนึ่งคู่ นะครับออเดอร์หกนะครับมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบสี่เซนนะครับหน้ากว้างจะอยู่ที่ห้าสิบสี่แล้วก็ ลึกแปดสิบนะครับ ลึกแปดสิบสูงเจ็ดสิบสองนะครับสูงเจ็ดสิบสองลึกแปดสิบ นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบสี่เซน นะครับผมมีสองใบเนาะนะครับผมมีสองใบนะครับผมเป็นออเดอร์หก สิบแปดนิ้วนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับไม้อัดแท้นะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งาน นะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับมีสองใบนะครับผมเป็นสิบแปดนิ้วมีสองใบนะครับสำหรับตู้ออเดอร์หกนะครับมีหูยกสวยๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยแล้วก็ตู้สิบแปดนิ้วนะครับจะเป็นตู้ W นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบนะครับผมของตูมตาม นะครับจะเป็นตู้ตูมตามนะครับผม เป็นสิบแปดนิ้วตู้เปล่านะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับขอบเหล็กสวยๆนะครับผม มีทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับตู้เปล่านะครับใบละ สองพัน บาทนะครับผมตู้เปล่าใบละ สองพัน บาทนะครับสูตรเต็มนะครับตูมตาม นะครับใบละ สองพัน บาทนะครับสำหรับ W นะครับผมสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับไปกันต่อที่ตู้สิบสองนิ้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับเป็น ตู้สิบสองนิ้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม นี่เป็นไม้อาแท้นะครับตู้พร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมดอกแหลมกลางแหลมนะครับสิบสองนิ้วนะครับพร้อมใช้งาน นะครับใบ ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมสำหรับวันที่สองกรกฎาคมนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเราจัดโปรให้ลูกค้า เอฟ ซี ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นไปไว้ใช้งานนะครับผมสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาเบิ้งได้ที่ร้านนะครับผมตั้งอยู่บ้านยุตำบลสวัสถีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับไปมาบ่ถูกนะพี่น้องเนาะเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับผมติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมเรารับซื้อนะครับทั่วประเทศไทยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อาจจะขายเครื่องเสียงนะครับอ่าเรารับซื้อนะครับผมเบอร์ไลน์ก็อยู่ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับผมศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับผมที่ให้กำลังใจร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับผมมาไปกันที่ตู้ สิบห้านิ้วนะครับตู้สิบห้านิ้วนะครับจะเป็นตู้ช่างอิทนะครับตู้ช่างอิทอิทออดิโอนะครับผม เป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับมีความ กว้างอยู่ที่ สี่สิบเก้าเซนนะครับกว้างอยู่ที่สี่สิบเก้าเซนนะครับลึก ห้าสิบเจ็ดนะครับลึกห้าสิบเจ็ดนะครับ ลึกห้าสิบเจ็ดสูงหกสิบหกนะครับสูงหกสิบหกนะครับกว้างสี่สิบเก้าลึกห้าสิบเจ็ดนะครับเป็นตู้อาจารย์อิทนะครับเป็นตู้ บี วี นะครับอิทออดิโอนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับผมใบละ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใบละ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นพร้อมใช้งานนะครับสิบห้านิ้วนะครับผมจัดโปรนะครับสำหรับคลิปวิดีโอประจำวันที่สองนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอประจำวันที่เท่าไหร่นะครับก็ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเราจัดโปรนะครับให้ลูกค้าได้รับชมแต่ละคลิปแต่ละ อี พี แน่นอนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ไปกันที่ แหลกนะครับก็จะเป็นแหลกไม้นะครับผมแหลกไม้นะครับวาง ใส่เครื่องปรุงนะครับใส่เครื่องปรุงได้สบายๆนะครับเป็นแหลกไม้นะครับผม อ่ะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปนะครับผมอ่าแบ่งปันนะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแหละ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับแล้วก็ อ่าเป็นสายนะครับผมเป็นอ่าสายสัญญาณนะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ หกเจ็ด เส้นนะครับนะกองนี้เลยนะครับผมมีทั้งหมดอยู่ หกเจ็ด เส้นนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ Jack Phone ก็มีนะครับผมอ่านี่หัว lead อย่างดีเลยนะครับ อ่าในราคาสามร้อยบาทนะครับผมนี่สามร้อยบาทนะ นะครับสามร้อย สามร้อยนะครับผม อ่าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสามร้อยบาทนะครับผมอ่าสายสัญญาณนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมเป็นรุ่นอ่า สองหนึ่งสองนะครับเป็นตู้ Vortex แท้นะครับผมเป็นตู้ Vortex แท้นะครับผมเป็นดอก Nexon นะครับผมดอกเดิมๆจากบริษัทเลยจากค่าย Vortex เลยนะครับจากบริษัทจากค่าย Vortex เลยนะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ชมนะครับเป็นตัวแท้เลยของบริษัท Vortex นะครับอ่าร้อยสิบเก้าเซนนะครับผมร้อยสิบแปดเซนครึ่งนะครับมีความลึกนะแล้วก็ หน้ากว้างนะครับผมแล้วก็ลึกแปดสิบนะครับผมอ่าลึกแปดสิบสูง เจ็ดสิบห้านะครับเป็นตู้แท้ Vortex นะครับเป็นตู้แท้ Vortex เนี่ยมาดูด้านหลังเลยนะครับก็สติกเกอร์สวยๆเลยนะครับผมเป็น เพจนะครับเพจสวยๆงามๆนะครับผมอ่า Vortex นะครับผมหนึ่ง อ่าสองหนึ่งสองนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้ว นะครับยี่สิบเอ็ดร้อยห้านะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าดอกเด็กซ่อนนะนะครับผมนี่สนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเปิดราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ Vortex สวยๆมีใบเดียวนะครับผมเป็นตู้คู่นะครับเป็นดอกคู่นะครับผมอ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมมาแล้วก็ปากแหลมนะครับผมปากแหลมนะ อ่า หน้ากว้างนะครับผมสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับก็อ่ายี่สิบเก้าเซนนะครับผม อ่ายี่สิบเก้าคูณยี่สิบเก้านะครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับคูณสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะ นะครับอ่าคู่นี้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่หนึ่งนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ้าวดอกสิบสองนิ้ว เอ วัน นะครับผมดอกสิบสองนิ้ว เอ วัน นะครับดอกดอกละห้าสิบบาทนะครับดอกละห้าสิบบาทเป็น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 งานช่างนะครับผมอ่าตีเป็นงานช่างนะ นะครับเป็นงานช่างนะครับผม นะครับก็สภาพนี้เลยนะครับดอกละห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทมีสี่ดอกก็สองร้อยบาทนะครับผมอ่าสี่ดอกสองร้อยบาทนะครับแล้วก็ดอกรถยนต์นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นงานช่างนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่าในราคาหนึ่งร้อยบาทนะ นะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็พวกนี้นะครับจะเป็นดอกสิบห้านิ้วนะครับดอกสิบห้านิ้วดอกสิบสองนิ้วงานช่างนะครับผม อ่าดอกละห้าสิบบาทนะครับผมดอกละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมอ่าดอกละห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็ดอกนะครับเป็นจะเป็นดอกอ่าสิบแปดนิ้วนะครับดอกเดิมๆนะครับรุ่นอ่า พี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับทับสองสองสี่สองนะครับผมจะเป็นดอก พี เอ นะครับสองสองสี่สองนะครับเป็นดอกเดิมๆเลยนะครับผมอ่าเป็นดอกเดิมๆเลยนะครับแต่ว่ามี อ่าโดนพ่นสีนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆยังไม่เคยซ่อมเลยไม่เบียดไม่เคยซ่อมนะครับมีสองดอกนะครับผมไม่เคยเบียดไม่เคยซ่อมเลยนะครับดอกเดิมๆจากบริษัทนะครับอ่าสองสองสี่สองมีอยู่คู่หนึ่งนะครับผมมีอยู่คู่หนึ่งนะอ่าดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่แล้วก็ power amp นะครับผมอ่า power amp ค่ายใหญ่นะครับจาก Eurotech นะครับจะเป็นรุ่นอ่า เอ็ม เอ สามพัน นะครับจะเป็นรุ่น เอ็ม เอ สามพัน นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ Pro Eurotech นะครับรุ่น เอ็ม เอ สามพัน นะครับ อ่าในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมอ่าจัดโปรเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสเปคแรงนะครับ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์ที่สองโอห์มนะครับโหลดสองโอห์มได้เลยนะครับผม สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับที่สองโอห์มนะครับสนใจก็ ทักสอบถามกันที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับแล้วก็ดอกโปรพัทนะครับผมดอกโปรพัทนะครับตัวนี้ก็ใช้งานปกติใช่ไหม นะครับคู่นี้นะครับผมใช้งานปกตินะครับสำหรับคู่นี้โปรพัทนะครับดอกละพันสามนะครับดอกละพันสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมดอกละพันสามร้อยบาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับคู่นี้พันสามนะครับผม ดอกละนะครับผมดอกละพันสามแล้วก็สีเหลืองนี้นะครับผมสีเหลืองนี้มีตัวเดียวนะครับ หนึ่งพัน บาทนะนี่ นะครับใช้งานปกติเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับคานี้นะครับอ่าไว้สี่นิ้วนะครับผมคานี้ไว้สี่นิ้วนะครับอ่าพันเดียวนะครับมีดอกเดียวนะครับอ่าตัวนี้ก็ปกติ นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ปกตินะครับ อ่าตัวนี้ก็ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมใช้งานปกติเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ อ่ะสีเหลืองๆนี้นะครับพันเดียวนะครับผมพันเดียวนะครับนี่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยใช้งานปกตินะครับแล้วก็อ่าตัวนี้น่าจะเป็นดอก พี เอ นะนี่ นะครับดอก พี เอ นะครับ อ่ะราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม นี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทน่าจะเป็น Audio Device นะตัวนี้ นะครับ Audio Device นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ นี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ อ่าก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า สี่ มีหนึ่งคู่นะครับมีหนึ่งคู่ใช้งานปกติเลย นะครับมีหนึ่งคู่นะ อ่าใช้งานปกติเลยดอกละพันสามนะครับมีหนึ่งคู่นะครับสำหรับ Audio Device นะครับผมอ่า Audio Device นะครับดอกละพันสาม นะครับดอกละพันสามร้อยบาทแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นตีเป็นงานช่าง งานช่างเลยแล้วกันนะครับผมอ่าตัวนี้ไม่ดังนะครับแล้วก็มีตำหนินะครับหมวกแตกนะครับผม งานช่างอันนี้อันนี้ผมให้คู่ละคู่ละพันสองนะครับผมนี่คู่ละพันสองมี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 สองดอกนะครับ อ่าตัวนี้ขาดนะ นะครับตัวนี้ขาด นะครับผม อ่าคู่นี้นะครับในราคาพันสองนะครับ ดอกดอกละหกร้อยนะครับดอกละหกร้อยนะ แหมดอกละหกร้อยนะครับผม อ่าเป็นงานช่างนะเป็นงานช่างนะดอกละหกร้อยนะครับผม มีมีสองดอก นะครับเนี่ยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมอ่าตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผมจะขึ้นให้ที่หน้าจออยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอ่าฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับอ่าติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผมอ่าติดต่อหรือโทรสายด่วนสายตรงนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับผมอ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับชมวิดีโออยู่นะครับอ่าที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกราบเรียน เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสนใจตัวไหนก็สอบถามได้นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ